ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาแป๊ะตี๋ที่เปิดมายาวนานมาก ดูจากบุคคลที่มีชื่อเสียงตามป้ายที่แบบเขามากินกัน วันนี้ซินสั่งมาเกาเหลาต้มยำ เกาเหลาน้ำใสแล้วก็ปลาลวกหืมแล้วความแบบว่าปลาของเขาอะปลากระพงสดๆแบบนี้เลยทุกคน อืมเฮ้ยปลาดีมาก ซินสั่งมาเป็นบะหมี่น้ำใส จะเป็นแบบเขาเรียกว่าคลีนคลีน อืม อืม ปลาสดมาก มีความหอมของหอมเจียว คือเด็กนี่ทานได้เลย แล้วก็ซดน้ำคือคล่องคอมาก อ๋อน้ำใสที่มันมีรสชาติ แล้วก็ซินสั่งมาเป็นปลาลวกแบบนี้เลย อื้อหือดูความเด้ง อืม ไม่คาวเลยอ่ะ อืม รู้เลยว่ามีความสดแล้วก็ชิ้นคือเต็มปากเต็มคำ ใครมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาแป๊ะตี๋ปลาลวกจิ้มคือแบบต้องเบิ้ลอุ้ยอร่อยมาก ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวปลาหรือว่าข้าวต้มปลาที่หาดใหญ่ก็มากันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาแป๊ะตี๋อยู่ตรงข้ามกับโรงแรม เจ บี หันษาหาดใหญ่ เดี๋ยวซิมปักหมุดไว้ก็มากันได้